สบายดีจ้าทุกๆคน ปีนี้ไม่อยากออกไปซื้อกระทงนอกบ้าน เรามาหาทำกระทงด้วยตัวเอง สวยหรือไม่สวยก็ภูมิใจที่ลงมือทำ เริ่มทำกันเลย ก้านกล้วยเราก็เอาก้านมาหั่นให้มันเป็นแว่นๆแบบนี้ เขาเรียกกระทงก้านกล้วย ถ้ามีก้านกล้วยนะ เดี๋ยวนี้หาก้านไม่ค่อยได้ เพราะมันได้มีต้นกล้วยเอง ถ้ามีต้นกล้วยเองมันก็จะได้แบบนี้ เราก็เรียงเรียงหั่นให้ได้แบบนี้จนครบรอบวงกลมของกระทงนะ ก็ได้อีกแบบนึงนะคะเนี่ย วิธีหั่นแบบนี้ ให้มันได้ แล้วก็มีแบบนี้นะ นี่แล้วก็มีนี่ เอาวางบนข้างบนนะ แต่ตอนนี้เราตัดนี่ก่อน ตัดนี่พัน พันตรงนี้นะ แล้วก็วง วงให้มันรอบๆแบบนี้นะ จะได้ดูสวย แล้วก็เอาแม็กติดครับ มันก็ได้หนึ่งอัน แล้วเราก็เอาที่เราตัดกลมๆมาวางไว้ แล้วเราก็ฉีกใบตอง แบบนี้ แปดชิ้น กว้างประมาณหกเซน เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นกรวย เราก็ ทำแบบนี้ เราก็มาหมุนให้มันเป็นกรวยขึ้นมา แบบนี้นี่ แบบนี้ให้มันตรงมุม ถ้าเราอยากจะทำกระทงเล็ก เราก็ฉีกให้มันเล็กลง เราก็มาแม็ก สองข้าง ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ แล้วก็ตัด ตัดตรงนี้นะ นี่ให้มันเป็นกระทงแบบนี้ ปุ๊บ มันก็จะได้หนึ่งอันแบบนี้ แล้วเราก็มาวาง เราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบแปดอันก่อนนะ แปดกรวยก่อนแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาทำลงบนหยวกกล้วยของเรานะ แล้วเราก็มาวางตรงนี้ แล้วเราก็เอาแม็ก ถ้ามีอะไรปักเราก็ปัก ถ้าเราไม่มีเราก็เอาแม็กปัก เอาเข็มอะไรปักก็ได้ ลองทำดูนะ ทำง่าย หัดทำ คนไม่เป็นก็ทำได้ ง่ายๆ เด็กก็ทำได้ มีตะปูก็ได้ ตะปูมาจิ้ม หรือก้านมะพร้าวก็ได้ มันจะแข็งแรง นี่ เสร็จแล้ว สวยไหมนี่ เดี๋ยวก็รอดอกไม้มาใส่นะคะ ที่เราตัดเอาไว้เนี่ย เราก็เอามาเรียงรอบๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ดอกไม้ เดี๋ยวเรารอดอกไม้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ได้สองแบบง่ายๆ เด็กๆก็ทำได้ ผู้ใหญ่ก็ทำดี ประหยัดด้วย ประหยัดงบประมาณ เป็นกระทงใบตองย่อยสลายง่าย ลองทำดูนะ หรือเราจะเอาอีกลายก็ได้ เราก็ตัด ให้มันแหลมๆเราก็มาเรียง เรียงแบบเนี้ยเรียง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  เรียงเสร็จ เราก็เอาแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแบบที่เราตัดไว้อะวาง แล้วก็มีตะปูหรืออะไรก็ได้ที่บ้านแล้วจิ้มไปเลย จิ้มไปก่อนนะนี่ จิ้มจิ้มไป จิ้มไปจนรอบเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็ลอยน้ำนะครับ เราก็ได้กระทงอีกแบบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ ได้สองแบบที่ง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ มีสองแบบนะคะ นี่กระทงกรวยค่ะ ยังไม่ได้ใส่ดอกไม้นะคะ เดี๋ยววิ่งไปตลาดก่อน <laughs> วิ่งไปตลาดหาดอกไม้ก่อนไม่ได้ปลูกไว้ อันนี้กระทงก้านกล้วยค่ะ แล้วก็มีใบตอง เดี๋ยววิ่งไปตลาดแป๊บนะคะ ซื้อดอกไม้ก่อนค่ะ ฮัลโหล <laughs> วิ่งไปซื้อดอกไม้มาแล้วบานเลย มีหลานมาช่วยทำอ้าวลุยทำเลยทำเลยครับ ใส่ดอกไม้ก็จะเสร็จแล้ว เราจะแต่งจะเราชอบแบบไหนเราก็แต่งนะคะ นี่เอานี่ไว้กลาง แล้วก็เอากล้วยไม้ไว้ข้างๆกันได้นะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะคะ แล้วแต่ความสวยความงามนะคะ เราว่าสวยมันก็สวยนะคะ ใช่ป่ะหนู
ใช่ค่ะ
หนูเขาก็มาทำกระทงของเขากระทงหนึ่งหัดทำจะได้เป็นลอยได้จริงนะไม่ใช่ลอยได้เล่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ทำจากต้นกล้วยแท้ๆเลยนะคะ
<laughs> มีต้นกล้วยปลอมด้วยละหนู
ไม่มีค่ะ
<laughs> แล้วก็มีต้นกล้วยปลอม เสร็จแล้วนี่แหละแถมพวงมาลัย นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนสวยงามไหมโอ้โหวิ่งไปซื้อเพื่อมาทำกระทงหลงทางอุ้ย <laughs> เดี๋ยวลืมปักดอกไม้ธูปเทียนก็จะเสร็จแล้ว เอาหลานว่าไง
อีกแป๊บหนึ่งคะ
ยายเสร็จแล้วอ้าวนี่มี่แจมมีแจม มีน้องแจมมาด้วย โอ้โหนี่ครับ
เออ no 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 ระวังลูกระวัง
ขอให้เขาจะมาช่วยทำโอ้ของหลานก็
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วนี่ก็ปัก โอ้มองไม่เห็น มองไม่เห็นดอกดาวเรืองเลย นี่ <laughs> สวย
ทำไมเสียงยายตลกจังเลย
สวยงามมากเลยจ้า เอาไปทำดูนะคะลอยได้จริงก็แถมพวงมาลัยหนึ่งพวง
ยายจ๋าปักยังไงอะหนูปักธูปไม่เป็น
แรงหลานหมดแล้วซะแล้ว นี่ไงคะปัก
แรงหนูหมดแล้ว
โอ้ได้ได้ได้อ้าวมาโชว์หลานก็ทำกระทงหนึ่งคนละกระทงนะคะ
นี่ค่ะ
นี่กระทงรูปกรวยค่ะ กระทงก้านกล้วยของหนูดี โอเค สวยไหมคะ ไปทำกันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปจนจบ บ๊ายบาย